สีเป็นลูกครึ่งค่ะล้านใหญจากสารสินรุ่นนี้ที่นี่น่ารักสีเดินมาเรียนไม่ต้องการเรียนเก่งต้องการแต่งตัวลูกชายลูก่าวนี่ แล้วตอนนี้ชื่อีกรุงเทพชื่อ <S <S <labeling them. S 2> ลูซี่คุณค้าเมื่อไหร่จะปิดเทอมคะอีกสามเดือนครับผมโหยเป,นะหเ,เปิดเ,ม,เม,มื่อวานก็เปิดเทอมอยากปิดเทอมละแม่คุณเปิดเมื่วันเดียลูกอ้าวันนี้คุณคุณแม่หรือคุณพ่อมาส่งค้ามาเองค่งนะแล้วนว่ารักเมยมาเขาให้เธอด้วยเหรอคะไม่ข<อ>ึ้นม่งไงหนูขวางข้างหน้าภาพตัวนึงนะคะวันนี้หนูยังไม่ได้อัพไอจีอะค่ะคือคนนึงที่แบบสวยโดยที่ เวลาหนูลงรูปไปในแกรมถึงบอกมีคนมากดไลค์เท่าไหร่นะลูก400ค่ะแต่คนด่าประมาณพันหกไม่หนูไม่แคร์ค่ะหนูบอ๊